เหตุฆาตกรรมคุณยายวัย เจ็ดสิบห้า ที่ชะอำเพชรบุรีนี่สะเทือนใจจริงๆนะท่านผู้ชมคะสรุปว่าคุณยายเนี่ยมีแผลทั้งหมดถึง สามสิบสอง แผล เป็นแผลที่ตำรวจบอกว่าเกิดจากการต่อสู้กับคนร้ายอย่างหนัก เชื่อว่าเป็นเพราะคุณยายต้องการจะปกป้องคนป่วยในบ้านสองคน คนหนึงก็คือสามีค่ะป่วยติดเตียง อีกคนนึงคือลูกสาว ลูกสาวนี่ป่วยเป็นซึมเศร้า กินยานอนหลับไป สิบเอ็ด เม็ดและเข้านอน ซึ่งตอนนี้ลูกสาวคนเล็ก ช็อกนะคะโทษตัวเอง ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะเธอกินยานอนหลับไป เธอก็คงอยู่ช่วยแม่ได้ สะเทือนใจจริงๆข่าวนี้ ก่อนอื่นท่านผู้ชมคะ ช่วยกันดู มีใครเคยเห็นเบาะแสหน้าตาคนร้าย บอกตำรวจสภ.ชะอำเลยนะคะ นี่ค่ะวงจรปิดที่ชัดที่สุดจุดหนึ่ง คือเขาพรางทุกอย่างหมดอะค่ะ ใส่หมวกอำพรางหน้า แต่จุดนี้นะนี่นี่นี่ มาอย่างนี้นะคะ
คนเคยทำ
พยายามจะปิดหมวกลงมาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว ซึ่งเป็นเสื้อแขนยาวของปูนซีเมนต์ยี่ห้อหนึ่ง กางเกงขายาวสีดำ และพาหนะที่เขาใช้คือมอเตอร์ไซค์สีชมพู อันนี้ไม่ใช่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ เป็นเพื่อนบ้าน
ค่ะ
คือคนร้ายเนี่ยขี่ผ่านบ้านเพื่อนบ้าน ไปหาบ้านคุณยายวัย เจ็ดสิบห้า การขี่ครั้งนี้เนี่ยขี่ไปแป๊บเดียว สอง นาทีขี่กลับนะคะ คือประมาณ สิบโมงยี่สิบ ช่วงเช้าสองนาทีขี่กลับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าจุดนี้น่าจะเป็นเพียงแค่มาดูลาดเลาก่อน หลังจากนั้นถึงขี่กลับไปก่อเหตุอีกรอบหนึ่ง และครั้งนี้ในวงจรปิดที่บ้านของคุณยายสุธาสินี อายุ เจ็ดสิบห้า ผู้เสียชีวิตบันทึกเอาไว้ได้ จุดแรกคือตรงนี้นะคะ หลังบ้าน ย่องเข้ามา มีหมาสองตัวนอนอยู่นะคะ แต่เห็นคนร้ายก็ไม่ได้เห่าอะไร เหมือนจะกระดิกหางจะด้วยซ้ำนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าหมามันคุ้นเคย เป็นคนที่คุ้นเคย หรือเป็นลักษณะนิสัยของหมาเขาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ประตูหลังบ้าน ก็พยายามเดินอ้อมไปหาจุดอื่นๆที่จะเข้าบ้านให้ได้ วงจรปิดอีกจุดหนึ่งที่จะเห็นนะคะ คนร้ายผ่านตรงหน้าต่างไปนี่ค่ะ คุณยายสุธาสินีท่านนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ แล้วนี่ เห็นไหมคะที่หน้าต่างเนี่ย
มาทางนี้
มาทางนี้แวบไป แวบไป แต่ว่าผู้ตายมองไม่เห็น เพราะว่าก้มหน้าดูโทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้น คนร้ายก็หาทางเข้าไปในบ้านจนได้นะคะ แล้วไปก่อเหตุฆ่าคุณยายสุธาสินีด้วยของมีคม แทงไปตามร่างกายทั้งหมด ตำรวจสรุปแล้ว สามสิบสอง แผล แต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นแผลจ้วงแทงทั้งหมดทั้ง สามสิบสอง แผลนะคะ บางแผลเนี่ยก็เป็นรอยเฉือนรอย รอยบาดอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ทั้งหมดก็ สามสิบสอง แผลท่านผู้ชม คุณยายวัย เจ็ดสิบห้า แล้วคนร้ายนี่ดูอายุยังน้อยอยู่นะคะ ก็คงจะไม่เกิน สามสิบ อันนี้ตำรวจประเมินเอา ก่อนจะจากไปพร้อมกับสิ่งที่หายไปก็คือเงินสด สี่พัน บาทและพระเครื่อง จริงๆแล้วตอนเกิดเหตุมีคนนอนอยู่ในบ้านด้วยนะคะ ลูกสาวคนเล็กของคุณยายกับสามีของคุณยายคือสามีอย่างที่บอกนะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็นอนอยู่ในห้องนอนส่วนลูกสาวคนเล็กเนี่ยเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาสิบเอ็ดปีแล้วอะค่ะคุณหมอจะสั่งจ่ายยานอนหลับให้เธอทานก่อนนอนตอนกลางคืนทุกคืนเธอก็ทานไปสิบเอ็ดเม็ดยืนยันว่าหมอเป็นคนสั่งจ่ายนะสิบเอ็ดเม็ดเนี่ยไม่ใช่กินเอง พอทานเข้าไปเสร็จเธอก็หลับไปตอนกลางคืนเธอบอกอย่างนี้นะคะว่าเธอตื่นมาอีกทีตอนเที่ยงนิดๆคือคนร้ายเนี่ยเข้าบ้านมาประมาณ สิบโมงสิบห้า
ค่ะ
วงจรปิดที่เห็นว่าเที่ยงเศษเนี่ยคือมันตั้งเวลาล่วงหน้าไปชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เวลาจริงที่ก่อเหตุประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้า ลูกสาวคนเล็กตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยงนิดๆตอนแรกยังไม่รู้คุณแม่เสียชีวิตเห็นกระเป๋าตัวเองเปิดอยู่ ซึ่งก็เข้าใจว่าคนร้ายคงมารื้อค้นกระเป๋าเธอด้วยนะคะเธอเห็นกระเป๋าเธอเปิดอยู่นึกว่าแม่มาเปิดก็ไม่ได้คิดอะไรพอเดินออกมาตกใจเห็นแม่นอนเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าประตูบ้าน พอพี่ชายมาดูวงจรปิดก็พบว่าคนร้ายปีนเข้ามาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงสิบห้า แล้ววงจรปิดมันมีเสียงอะค่ะ ได้ยินเสียงคุณแม่พูดเบาๆกับคนร้าย อย่าทำอะไรเลยแก่แล้ว ทำนองว่าร้องขอชีวิตแต่ไม่เป็นผลนะคะคนร้ายฆาตกรรมคุณยายแล้วก็ปีนออกไปมีร่องรอยเลือดคราบเลือดร่องรอยรองเท้าเปื้อนโคลนตรงกำแพงด้วย ส่วนสาเหตุเนี่ยลูกสาวสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเออไม่ใช่สาเหตุคนก่อเหตุสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพวกคนเมายาหรือคนงานก่อสร้าง หรืออาจจะเป็นคนเลี้ยงวัวที่คุณแม่เคยจ้างมาตัดหญ้าที่บ้านค่ะ
คือคือทำไมมันต้องทำแม่เราขนาดนั้นด้วยอ่ะเออเกิดเงินไม่กี่พันจากพระแค่เนี้ยเออแล้วก็คือเปิดในวิดีโอกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอันเนี้ยพี่พี่ชายเล่าให้ฟังนะก็คือเหมือนแต่คุณแม่ได้ยินเสียงคุณแม่พูดเบาๆว่าแบบเพราะเสียงหมามันเห่าอะค่ะว่าแบบอย่าทำป้าเลยป้าแก่แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือขอร้องชีวิตแล้วอะเออแล้วมันก็แบบน่าจะเป็นพวกเมายาเออนะก็เขาก็ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าน่าจะเป็นพวกตรงไอ้นี้หรือเปล่าที่แบบอยู่ตรงทำทางตรงเนี้ยตรงที่ติดเป็นทาวน์เฮาส์ตรงเนี้ยค่ะหรือไม่ก็คนอ่าเลี้ยงวัวตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าแต่ว่าพี่ชายเนี่ยเห็นพอดีจับตำรวจจับภาพได้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์อ่าฟีโน่สีชมพูอืมพี่ชายบอกว่าคุ้นว่าเคยเหมือนเคยมาลาดเราดูหลายครั้งแล้ว
คือลูกสาวคนเล็กของคุณยายอะค่ะเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
เป็นมาสิบเอ็ดปีแล้วแล้วก็ต้องทานยาถึงสิบเอ็ดเม็ดเพื่อที่จะนอนหลับในแต่ละคืนแต่ตอนนี้เธอโทษตัวเองค่ะเธอบอกว่าถ้าเธอไม่ทานยานอนหลับเธอคงอยู่ช่วยเหลือคุณแม่ได้และคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ อันนี้ก็ต้องดูแลสภาพจิตใจของลูกสาวคนเล็กด้วยนะคะน่าเป็นห่วงจริงๆอย่าโทษตัวเองเลยโทษไอ้คนร้ายมันเนี่ยแหละช่วยกันตามหาคนร้ายคนนี้นะคะ แล้วลูกสาวคนโต มองอีกมุมนึงนะคะบอกว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยเป็นคนที่ลุยบู๊แข็งแรงและเชื่อมั่นว่าเกิดการต่อสู้กันกับคนร้ายแน่นอนมั่นใจว่าคุณแม่พยายามจะปกป้องน้องสาวคนเล็กและคุณพ่อที่นอนป่วยอยู่ในบ้าน
ก็ อาจจะเป็นทำให้คุณแม่ไม่ได้สมบูรณ์ร่างกายไม่ได้มีแรงสู้อะไรขนาดนั้น ซึ่งความจริงคุณแม่เป็นคนแรงเยอะมาก ก็เลยคิดว่า แต่ยังไงก็น่าจะต่อสู้ แต่คิดว่าน่าจะสู้เพื่อปกป้องอะค่ะว่าบ้านของตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้เข้าบ้านอะ
ส่วนเมื่อช่วงเช้านะคะทางครอบครัวก็ได้นิมนต์พระมาประกอบพิธีทางศาสนาส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตให้ไปสู่สุคติ ขณะที่เพื่อนบ้านของผู้ตายนะคะคนที่เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดที่เห็นหน้าเมื่อกี้ค่ะบอกเลยว่า แถวนี้เงียบพื้นที่รกร้างที่ดินว่างเปล่ามันเยอะแล้วก็เว้นระยะห่างกันไปเยอะมันก็จะค่อนข้างเงียบแม้ว่าช่วงเกิดเหตุจะใกล้ๆเที่ยงก็ตามแต่ก็เงียบ แล้วก็บอกว่าวงจรปิดตัวเองจับภาพได้เลยคนร้ายเนี่ยขี่ผ่านหน้าบ้านไปและคิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ค่ะเพราะว่ารู้เส้นทางเข้าออกเป็นอย่างดี
เมื่อคือเมื่อวานผมออกไปทานข้าวหน้าปากซอยพอดี แม่บ้านโทรโทรมาหาบอกว่าเอ้าคุณเจ้าหน้าที่เข้ามาอะไรเต็มหน้าบ้านเลยผมรีบเข้ามาก็มามามาเจอเหตุที่ว่านะครับถ้าถ้าถ้าว่าไปแล้วมันก็เสียวอีกเหมือนกันแต่ถามว่ากลัวไหมก็คือก็คือไม่ได้กลัวหรอกคือมันไม่มีมันไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนนะครับไม่คิดว่า ใครเขาจะกล้าด้วยขนาดนี้ได้คือคนคนคนร้ายเนี่ยตามข้อตามความรู้สึกของของผมเองเนี่ยคิดว่าคงคนในพื้นที่คุณคุณป้าก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีอย่าอย่าทำอะไรกันเลยพูดง่ายๆมีอะไรก็บอกกัน <laughs> จะดีกว่า
ตอนนี้ตำรวจกำลังแกะรอยกันใหญ่เลยนะคะเข้าใจว่ามีในใจแล้วด้วยบุคคลต้องสงสัยอะค่ะที่ใครๆต่อใครก็มองว่าเคสนี้น่าจะคนในพื้นที่แม้กระทั่งเสื้อเสื้อที่เขาใส่อะค่ะพี่ตาลคนบอกว่า เคยเห็นน่ะ
คุ้นๆนะ
คุ้นๆคนงานแถวเนี้ยมีใส่เสื้อตัวนี้มาทำงานรับจ้างตัดหญ้ารับจ้างอะไรประจำและเผลอๆคุณยายสุธาสินีผู้ตายอาจจะเคยจ้างเขามาทำงานเสียด้วยซ้ำมอเตอร์ไซค์สีชมพูนี่ก็เหมือนกันตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะคะกำลังประเมินอยู่ว่าไปทางไหนยังไงและส่งคนไปประกบคนที่ต้องสงสัยละ
อืม
จักรยานยนต์สีชมพูมอเตอร์ไซค์สีชมพูเนี่ยค่ะก็สันนิษฐานว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะไปเปลี่ยนระหว่างหลบหนีนะคะแต่ไม่ว่ายังไงคิดว่าตามตัวได้ไม่ยากเพราะว่าตามร่องรอยในบ้านหลังเกิดเหตุมีหลายอย่างเลยลายนิ้วมือเอ่ย ร่องรอยรองเท้าอะไรต่ออะไร แล้วก็มีวงจรปิดบางจุดอย่างเงี้ยนะคะแม้ว่าจะพยายามอำพรางและงานนี้ไม่ใช่แค่ตำรวจท้องที่นะคะไม่ใช่แค่สภ.ชะอำมีชุดสืบสวนภูธรของจังหวัดเพชรบุรีและกองปราบกองปราบก็ลงพื้นที่ด้วยนะคะ ลองฟังท่านผู้กำกับสภ.ชะอำดูนะคะ
ผู้ตายเนี่ยน่าจะพยายามที่จะปกป้อง ปกป้องเพราะว่าสามีผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงและลูกสาวก็นอนป่วยก็กินยาอยู่ในบ้านก็เลยอาจจะเกิดบาดแผลค่อนข้างที่จะค่อนข้างเยอะคือหลังจากหลังจากทำร้ายผู้ตายแล้วนะครับก็มีการเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินในบ้านเพราะว่ามีร่องรอยเงินสดน่าจะประมาณ ประมาณ สี่พัน นะครับประมาณแต่ว่าก็ไม่ไม่ทราบแน่ชัดกันเพราะว่าเพราะว่าคำให้การของ ของลูกสาวผู้ตายก็คือว่าลูกผู้ตายเนี่ยกดเงินมาจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการใช้จ่ายบางส่วนนะครับซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเงินสดในในกระเป๋าตังค์เหลือเท่าไหร่แต่ว่าเราไปตรวจสอบเนี่ยก็คือทรัพย์สินอื่นไม่เสียหายซึ่งซึ่งผู้ต้องหาคนร้ายเนี่ย น่าจะหาไม่เจอ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างที่สุดเลยนะคะแล้วก็ครอบครัวอย่าโทษตัวเองนะคะไม่มีใครรู้หรอกว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจะมีคนจิตใจโหดเหี้ยมขนาดมาแทงคุณยายสามสิบสองแผลขนาดนี้นะคะ บางคนเนี่ยท่านผู้ชมเริ่มโทษเจ้าหมาโกลเด้นแล้วนะพี่ตาล
อ้าว
กระดิกหางอย่างเดียวเลยไม่เห่าไม่อะไรสักนิดนึง
อืม
ตูนไปย้อนดูฟุตทั้งหมดผู้สื่อข่าวเข้าไปทำข่าวมันก็กระดิกหางให้นะเออไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นมิตรจริงๆค่ะ
ค่ะ เออ คือพันธุ์นี้เขาเป็นมิตรแบบนี้เป็นมิตรกับทุกคน
ขอให้ตามจับตัวได้ไวๆนะคะ
ค่ะจริงๆวงจรปิดนี่มีหลายมุมนะคะแล้วก็เห็นค่อนข้างชัดใครมีเบาะแสเนี่ยช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วย